ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้วนะครับท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามด้วยกันนะครับช่องทางที่ 1 เป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก168ด้วยนะครับสนอกสนใจรับข้อมูลข่าวสารวงการกีฬาทั้งมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองและข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลและกีฬาอื่นท่านสามารถติดตามได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับสนอกสนใจสมัครกันเข้ามาได้นะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับเป็นกลุ่มข้อมูลเกี่ยวกับกีฬามวยและกีฬาฟุตบอลและกีฬาอื่นผมเมธาการันตีนะครับต่อไปครับเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้กันเลยครับฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นในด้านของฟุตบอลนะครับยูฟ่านะครับ แชมเปี้ยนลีกนะครับรอบเพย์ออฟนะครับค่ำคืนนี้มีแข่งกันหลายคู่ด้วยกันครับคู่แรกครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางยังบอยครับยอดทีมแกร่งสวิตเซอร์แลนด์วันนี้จะเปิดสนามกับวังดอฟสตาดิโอนครับรับมือกับทางกาลาตาสลายยอดทีมแกร่งที่ตุรกีฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟนะครับในช่วงเวลาครับตี 2ของบ้านเรานะครับทางนะครับยังบอยผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับมีชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางฟิตเซ่นะครับเนสเดสที่สกอร์ 10 ประตูต่อ 0 มานะครับส่วนทางกาลาตาสลายนั้นผลงานมีชนะ 3 นะครับแล้วก็แพ้ไป 2 ล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางคอนยาสปอร์มาครับที่สกอร์ 2 ประตูต่อ 1 มาครับเป็นด้านของฟุตบอลคู่นี้ราคาเรทเปิดทางกาลาตาสลายเป็นต่ออยู่ที่ราคาตอนนี้นะครับครึ่งลูกนะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันนะครับผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมว่าจะใช้กลยุทธ์แผนไหน line up นักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพของทางยังบอยไปด้านของวันนี้ครับด้านทางเฮดโค้ชเฟลิกลาแมนเฮดโค้ชของทางยังบอยนั้นวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ครับ 4-3-2-1 ผู้รักษาประตูจะมาให้เจ้าดาวิดกับฟอนบอลมุสยืนเฝ้าเสาให้ทางยังบอยสี่ประการหลังแผงแบ็กโฟจะเป็นเจ้าเลวินครับบูธกับทางเจ้าโมฮัมเหม็ดอาลีกามาราจะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าอาเนฮูซิสวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้ายูเนียนกับฮัสซามนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กโฟครับของทางยังบอยเจ้าบ้านวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางจะเป็นทางเจ้าคลิกนะครับนีอัสเซ่ครับกับทางเจ้าซานโดราเปอร์นะครับก็จะรับบทบาทเป็น playmaker เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเกมแดนกลางร่วมกันนะครับรวมถึงทางเจ้าเมสซัตอาเรียนและทางเจ้าฟิลิปนะครับอูกัสนิสนะครับก็เป็นสี่แดนกลางของทางยังบอยเจ้าบ้านครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าเอลิมานะครับกอสลีนครับวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้าซัตแวนครับกองโวรานครับก็เป็นรายชื่อครับของทางยังบอยทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูความพร้อมของทางครับผู้มาเยือนกันบ้างก็คือทางกาลาตาสลายนะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางกาลาตาสลายนั้นของวันนี้ทางโฮคานบูรุตนะครับเฮดโค้ชของทางกาลาตาสลายยอดทีมไก่ประเทศตุรกีนั้นวันนี้จะใช้ไลน์อัพนักเตะครับกลยุทธ์ครับ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าเฟร์นันโดมุสเตล่ายืนเฝ้าเสาให้ทางกาลาตาสลายนะครับสี่ปราการหลังแผงแบ็กโฟร์จะมาทางเจ้าเลโอดูบัวกับทางเจ้าวิสเตอร์เนลสันนะครับก็รับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าอัดดุลเคริมบาดัสซี่วิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเดอร์ดิสโคนนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กโฟร์ทางผู้มาเยือนนะครับแผงกองกลางนี่จะมาทางเจ้าลูกัสครับเตเลล่ากับทางเจ้ากาเบียนนะครับซาร่าจะรับบทบาทเป็นเพลย์เมเกอร์เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเกมแดนกลางร่วมกันรวมทั้งทางเจ้ายานุสนะครับอัตคุณนะครับและทางเจ้าคริสมอร์แทนนะครับวันนี้กองหน้าคู่จะเป็นทางเจ้าครับ คาแรมนะครับอัดดุลโครูนะครับรวมถึงทางเจ้าเมาโรดีอาร์ดีนะครับดาวเตะทีมชาติอิตาลีครับฟุตบอลคู่นี้มุมมองผมเมธาราคาต่อที่ทางกาสลายเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกวันนี้ขุมกำลังทางกาสลายนั้นถือว่ามีความพร้อมกว่านะครับดาวเตะต่างๆเนี่ยถือว่าอยู่กันครบส่วนทางนะครับยังบอยเจ้าบ้านวันนี้ขาดตัวหลักไปนักเตะมีอาการบาด มีหาบาดเจ็บหลายรายด้วยกันฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบทาง ผู้มาเยือนก็คือทางกาลาตาสลายวันนี้จะชนะทางยังบอยที่สนามบังดอฟไปได้ครับนี่จัดไปที่ทางกาลาตาสลายบอลต่อวันนี้นะครับและคู่ต่อมาครับวันนี้นะครับดีนาโมเคียฟนะครับแข่งสนามเป็นกลางครับวันนี้จะสามารถยันเสมอทางเลสบูซัตบวกไปได้วันนี้ลองครับที่ทางดีนาโมเคียฟนะครับคู่ต่อมามัมโม่ครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางสตาร์ตาร์ปาร์คฟุตบอลคู่นี้ลองครับที่ทางสตาร์ตาร์ปาร์คนะครับและคู่ต่อมาครับมิเทอร์แลนด์ครับที่เปิดบ้านเจอกับทางสลาวานบาริสตาวาครับฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางมิสเตอร์แลนด์นะครับส่วนด้านของฟุตบอลนะครับในด้านของฟุตบอลครับยูฟ่าครับคอนฟาเรนซ์ลีกครับระหว่างทางวิกตาเรียกิมาไรครับวันนี้จะ สามารถครับชนะทางเจ้าเซลินโมสตาไปได้ครับฟุตบอลคู่นี้ก็จัดให้วันนี้ 5 คู่ด้วยกันกับการวิเคราะห์การวิจารณ์จากผมเมธาวันนี้จบลงเพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ